สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูแว่นTechnofarmนะครับ ฟาร์มรู้ดีๆที่เรามีให้ในทุกๆวัน นี่มา จากกลางสัปดาห์ละ เริ่มเข้า ไม่รู้หน้าฝนและหน้าหนาวแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเมื่อวานก็ฝนวันนี้ก็เงียบ พรุ่งนี้ดูเหมือนจะหนาวนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองด้วย <coughs> พูดให้ใครฟัง พูดให้ตัวเองฟังนี่แหละ <laughs> โอเค พบกับรายการเล่าให้ฟังนะครับ ฟาร์มรู้ดีๆมีให้ทุกวัน ไอ้ฟาร์มรู้เนี่ย ฟาร์มรู้นะ ไม่ใช่ความรู้ ฟาร์มรู้ เอาคำมาแปลงนิดหน่อยนั่นเอง แล้วก็ เอามาดัดจริตนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก โอเค วันนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ก่อนจะเข้าเรื่องมีอีก คนเราเนี่ยนะ ต้องเริ่มต้นจากการฟังกันก่อน แล้วมานั่งคุยกันนะครับ ฟังกันมากขึ้น ปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น มีอะไรก็ฟังกัน ลองเปลี่ยนลองแก้กันดูดิ ไม่ใช่จะหักจะดิบจะบิดบิดกันไปเลย คนเราแม่งไม่ได้ทุกอย่างหรอก เราได้กันแค่บางอย่างเท่านั้นแหละ แต่ถ้ามึงจะเอาทุกอย่างเลย อีกฝ่ายหนึ่งมันก็จะไม่ได้อะไรเลย มึงเห็นใจมันมั่ง มันก็ต้องเห็นใจมึงเหมือนกัน นะครับ ก็ลองดูนะ หยิบยื่นกัน ลองนั่งคุยกัน โลกมันเปลี่ยนไป อะไรเปลี่ยนบ้าง อยากเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยนะ อายุ 60-70 ผมไม่ไปทำงานแล้วครับ ผมอยู่กับไร่กับสวนแล้ว จริง จริงนะ ไม่ต้องมานั่งกลัวใครอะไรยังไงด้วย ใครก็จะมาเอาคืนอะไรหรือเปล่า นอนหลับก็ไม่รู้ ผมว่านอนหลับดีนะ ไม่ต้องมีคนมายกมือไหว้ ไม่ต้องมีคนมาเดินตามหน้าตามหลังนะ ลองเปลี่ยนกันดูมั่ง นะ แก่ๆแล้ว อยู่บ้านเนอะ พักผ่อนดีกว่า ไอ้เราแม่ง ถ้าเป็นลูกเราก็อยากให้พ่อแม่เราหยุดถูกไหม ให้ตุเลงตุเลงเอาถึงเท่าไหร่อ่ะ โอเค นิดหน่อย <laughs> จะเอาถึงเท่าไหร่ ไม่ต้องนับปีเอาอายุดีกว่า อยากจะทำงานไปถึงอายุเท่าไหร่ พอหรือยังสินทรัพย์ที่มีอ่ะ ลงมาได้ไหม หรือมันไม่ได้ กูคนเดียวอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับ ใครๆก็ รักประเทศเหมือนกันทั้งนั้นแหละ จริง ผมก็นำเสนอในรูปแบบ เฮ้ย เรารักประเทศไทยไว้ เรามาปลูกพืชกันไหม ปลูกพืชคนละต้นไหม เพิ่มออกซิเจนให้อากาศไหม นี่เขารักประเทศแบบนึง ก็เอาความรู้มาเล่าให้เพื่อนฟัง เผื่อเพื่อนอยากจะปลูกต้นไม้ช่วยกันวันละต้นวะ ถั่วงอกกูก็เอานะ เนี่ย กูรักชาติของกูอย่างนี้แหละ ลองดู รักชาติได้หลายวิธี และ ผมเกษียณแล้วผมไม่ทำงานละ ผมพอละแล้วผมก็ไม่มีโจทย์ด้วย วันนี้ เราทำอะไรกันมาเรามาคุยกันเรื่องปุ๋ยพืชสดดีกว่า ทำไปตั้งหลาย EP แล้ววนกลับมาซ้ำเรื่องปุ๋ยพืชสดดีกว่า เรายังไม่เคยเข้าเรื่องลึกเรื่องปุ๋ยพืชสดนะปุ๋ยพืชสดมันหมายถึงปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากการไถกลบพืชลงในดินในขณะที่พืชนั้นยังเจริญเติบโตและยังสุกอยู่โอเคไหมก่อนที่ จะมีการปลูกพืชหลักตามมาซึ่งจะไถกลบในระยะเริ่มออกดอกพืชที่นิยมใช้เป็นปุ๋ยพืชสดมักใช้พืชตระกูลถั่วเพราะพืชเหล่านี้มีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้จึงเป็นการช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้แก่พืชหลักในรูปแบบหนึ่งเหมือนตอนเราเรียนมาสมัยเด็กๆเลยนะครับ ใช้พืชตระกูลถั่ว ให้มันโตมาจนมันออกดอกแล้วก็ไถกลบเลยครับทับมันสดๆอย่างนั้นนะ ประเภทของปุ๋ยพืชสดปุ๋ยพืชสดจำแนกตามการใช้ประโยชน์ เพื่อนๆลองฟังดูนะปุ๋ยพืชสดเป็นการปรับปรุงบำรุงดินเป็นปุ๋ยพืชสดเพื่อการบำรุงดินโดยตรงโดยเมื่อไถกลบลงดินไปแล้วจะย่อยสลายตัวได้เร็ว พอเอาดินทับมันแล้วไงเดี๋ยวมันก็เหี่ยวแห้งกลายเป็นปุ๋ยจริงครับ แป๊บเดียวฮะปุ๋ยพืชสดพืชเศรษฐกิจ โดยสามารถเก็บผลผลิตไปจำหน่ายแล้วไถกลบเศษซากพืชที่เหลือให้เป็นปุ๋ยสดได้ใช้ประโยชน์จากมันก่อนแล้วเราก็ค่อยเอาต้นมันไถกลบลงดินกลับไปเป็นปุ๋ยเหมือนเดิมเช่นถั่วเหลืองนี่แหละถั่วเขียวอะไรเงี้ย ปุ๋ยพืชสดเพื่อการคลุมดินประเภทที่3ปุ๋ยพืชสดประเภทนี้มีลักษณะเป็นเถาเลื้อยกันเพื่อ ให้มันยืดเถามาเพื่อคลุมดินรักษาอุณหภูมิของดินไม่ให้น้ำมันระเหยเร็วอันนี้เขาใช้ประโยชน์ของมัน แบบที่4คือปุ๋ยพืชสดเพื่อเป็นแนวป้องกันลม เป็นพืชที่นิยมปลูกตามแนวขอบเขตที่ดินเหนือที่รกร้างว่างเปล่าหรือปลูกบริเวณรอบที่อยู่อาศัยเพื่อให้เป็นไม้ป้องกันลมเราก็ใช้ประโยชน์จาก การกันลมของมันนี่แหละครับ และปล่อยให้สลายผุพังไปได้แก่กระถินและแคเป็นต้น ป้องกันการระเหยของน้ำในดินรักษาความชื้น แต่กระถินนี่มันไม่ได้ไปง่ายๆ <laughs> เหี้ยลากแม่งโอ้โหกระถินนี่ยอมเลยยอมเหนื่อยจริงเอาไม่ไหว นะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะเพราะวันนี้เราจะทำปุ๋ยพืชสดกันในเวอร์ชั่นของครูแว่นTechnofarm ประเภทพืชจากปุ๋ยพืชสดก็ไล่ดูฮะเป็นประเภทถั่วฮะส่วนใหญ่ ประโยชน์ดีกว่าเราทำแล้วเราทำเหี้ยอะไรครับเราทำแล้วเราได้อะไรเราต้องมีประโยชน์ดิถ้าทำแล้วไม่มีประโยชน์อย่าไปทำ ช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินถูกต้องครับเพิ่มธาตุอาหารไนโตรเจนถูกต้องครับทำให้เกิดความเป็นกรดนี่สำคัญมากเพื่อนทำให้เกิดความเป็นกรดในดินซึ่งจะช่วยส่งเสริมการละลายและปลดปล่อยธาตุให้แก่พืชนำไปใช้ได้ง่ายขึ้น pH ที่เหมาะสม 6-7 จำได้ไหมเพื่อน ที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ให้มัน dark dark หน่อยให้มันเปรี้ยวๆหน่อยเพราะว่าถ้าพืชตายปุ๊บมันก็ อย่างที่ว่ามันจะมีความเป็นกรดลงไปนะครับทำให้ดินจาก pH 7 ดึงลงมา 6 อะไรอย่างเงี้ยแต่ต่ำกว่านั้นไม่ดีครับดินมันก็จะเริ่มไม่ค่อยดีละ ต้องวัดค่า pH บ่อยๆนะถ้าเป็นไปได้หรือดูจากลักษณะของพืชมันจะฟ้องออกมาฮะว่านายผมสบายดีหรือแบบไม่ไหวแล้วว่ะมึนหัวคอหัก ช่วยบำรุงและรักษาธาตุอาหารในดิน ช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดินจากปริมาณอินทรีย์วัตถุที่เพิ่มขึ้นทำให้ดินร่วนซุยความร่วนซุยจะเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุช่วยให้รากพืชเจริญเติบโตได้ดีถูกไหมมันมีช่องอากาศถูกไหม การปลูกพืชทั่วแปลงและจะช่วยปราบวัชพืชคือไปแย่งอาหารวัชพืชนั่นเองครับช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายจากปุ๋ยเคมีถูกต้องครับช่วยป้องกันและลดสูญเสียหน้าดินถูกต้องครับผลจากการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินทำให้ด้านธาตุอาหารน้ำร่วนซุยเป็นส่วนสำคัญในการ เพิ่มผลผลิตโอเคไหม นี่คือ ประโยชน์ของปุ๋ยพืชสด มาวันนี้ กลับมาที่สวนจะมีวัชพืชมากมาย วัชพืชพวกนี้ มันไม่ใช่ขยะ มันเป็นประโยชน์ในอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆมองไปที่บ้านรอบบ้านนะครับเจอหญ้าเจออะไรเนี่ยกรุณาดึงจนถึงรากนะดึงมันขึ้นมาแล้วก็เตรียมกะละมังไว้ถ้ามันไม่พอเตรียมเข่งเตรียมอะไรไว้ใส่มันไปใส่มันไปเรื่อยๆครับ เราจะเอามันไปทำปุ๋ย แต่ก่อน ไม่สิปัจจุบันก็จะมีคนแนะนำทำปุ๋ยหมักกันเยอะนะครับปุ๋ยหมักชีวภาพใช้สารพอดอสารเร่งเพื่อทำให้มันย่อยสลายได้เร็วขึ้นก็ดีฮะ แต่ถ้าผมเป็นคนขี้เกียจล่ะครับ ผมก็มีไอ้ต้นเนี่ยต้นอะไรเต็มไปหมดเลยต้นไม้ต้นส้นตีนอะไรเต็มไปหมดเลย มันรกมันเกะกะผมก็ดึงฮะแล้วก็เอาไปตากแดดไว้สักพักมันก็แห้งมันก็ยุบไม่นานครับมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยแล้วเอาซากพืชนั่นนะเอาไปผสมกับดินได้นะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเอาขี้หมูขี้หมามันมีไนโตรเจนอยู่ในนั้นอ่ะ บางพืชอย่างอื่นก็มีแร่อื่นด้วย NPK อ่ะธาตุหลักพอมันย่อยสลายมันก็จะกลายเป็นธาตุอาหารให้พืชของเราอีกทีหนึ่ง นะครับพอผมมองไปรอบๆข้างเนี่ยมันก็จะมีอยู่เต็มไปหมดเลย ไอเศษที่มันแห้งก็เอานะแต่ขยะไม่เอานะอย่าใส่ขยะเข้าไปเลยเอาแค่พืชพอ โอเคไหมครับต้นไหนเราหมั่นไส้มันตัดแม่งเลยใส่เข้าไปทบไว้เดี๋ยวมัน ก็กลายเป็นปุ๋ยหรือต้นไม้ต้นไหนไม่สมบูรณ์ผมไม่เคยเอาต้นไม้ไปทิ้งเลยนะมีแต่เอามันจะไปทำดิน โอเคไหมดินเราถ้ามีสารประกอบธาตุอื่นรวมๆกันด้วยเยอะๆมันก็ดีนะครับแต่เดี๋ยวผมมีวิธีสูตรของผมในการเร่งมันนะครับ ผมก็ไปเก็บมาเลยภาพผมมันจะวนไปเรื่อยๆนะ คือมันเป็นวิธีการทำงานที่ง่ายที่สุดของผมครับการเรียนรู้มี2อย่าง ดูดูเอาจบละ พอดูได้จากตา การเรียนรู้จากการรับฟัง เหมือนดูเหมือนฟังวิทยุอะนะมุกนี้พูดแล้วก็พูดซ้ำ ทำกับข้าวอยู่ในโรงครัวก็ได้ทำอะไรก็ได้ไม่รู้จะฟังใครวะลองฟังมึงดูดิไอ้หนุ่มโอเค ลองฟังดูเจ๊ก็ผัดข้าวไปทำอะไรไปครับเหมือนฟังวิทยุอ่ะไอ้ภาพก็ดูมั่งไม่ดูมั่งครับแต่เสียงก็พูดไป เราก็เรียบเรียงจากเสียงในวินาทีแรกจนวินาทีสุดท้าย ว่าโอเคเราพอจะเข้าใจความคิดของมันไหมนะครับไอ้มันเนี่ยก็คือผมนี่แหละครับ <laughs> หรือกูนี่แหละ นะครับพูดจาจะไม่พอนะฮะแต่ไม่เคยไปด่าพ่อล่อแม่ใครครับคำพูดอยู่ที่ปากครับแค่นั้นเองคนเราสนิทกันมันจะพูดคำหยาบ แต่มันไม่หยาบมากหรอกเฮ้ยเป็นไงบ้างวะ เฮ้ยไอ้สัตว์เป็นไงวะ ไม่ใช่คำหยาบฮะผมว่ามันเป็นคำแสดงความสนิทสนมครับไปฟังน้าค่อมดิน้าค่อมด่าใครโกรธบ้างอะ <laughs> มิตรฮา อ้าวจริงไหมอย่าไปซีเรียสอย่าไปคนเราไปเป๊ะๆมากมันไม่ดีฮะมันตึงเกินนะยุคสมัยนี้ต้องผ่อนๆบ้างฮะ จริงฮะปล่อยมันไปมั่งอย่าไปอะไรเยอะแยะเราเอาไปไม่ได้ทุกอย่างหรอก นะอายุจะเยอะแล้วยังทำงานอยู่เลย <laughs> พอไหม อะไรอย่างเงี้ยหรือหยุดไม่ได้ ว่ากันไปนะครับ สิ่งต่อมาก็คือ ผมก็เตรียม นี่มาละสอง เตรียมอะไรอะ เตรียม กระถางพืชนะครับเตรียมกระถางพืชมาก็ใส่ใบพืชมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่มาแล้วนี่หลายๆอันผมหยิบจากEP อื่นมาด้วยนะ เราก็เอาไอ้เศษหญ้าเศษอะไรทั้งหลายเนี่ยใส่เข้าไปวิธีใส่ของผมคือใส่ให้เต็ม เต็มเลยนะยิ่งพูนยิ่งดีเต็มเลยเพราะว่าอะไรมันยังไม่ได้ถูกบีบอัดนะครับมันยังมีช่องของอากาศเยอะเราต้องการให้มันบีบอัดอยู่ นะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้จุดยืนนะเหมือนเดิมครับส้นตีนนะ กดมันลงไปนะครับ เราหาอะไรไม่ได้ละหรือเราหาของมากดได้ก็แล้วแต่ครับใครสะดวกยังไงก็เอาเลยเอาหัวกดเข้าไปก็ได้หัวยัดลงไปก็ได้ <laughs> หรือไม่ก็เอาตีนเหยียบลงไปเนี่ยฮะมันแน่นดี นะครับรู้สึกว่าได้ออกกำลังกายมีความสุขนะครับ ต่อไปทำยังไงต่อ เราได้ซากพืชมาแล้วถูกไหมไม่ว่ามันจะเหลืองจะเขียวเอาหมดนะจับรวมไปได้เลยเราก็เอาดินมา ทีนี้ไอ้ดินเนี่ยเราผสมไว้แล้วเป็นดินที่เหมาะสำหรับจะปลูกต้นไม้ เราก็จะมาเทท็อปปิ้งมันครับ เราเทท็อปปิ้งทับมันปุ๊บ เพื่ออะไร เพื่อให้มัน ไปกดทับพืชเหล่านั้นไม่ให้ได้รับแสง จากดวงอาทิตย์ ใบมันก็จะได้ไม่สังเคราะห์แสงนะครับเรากดดิน ทับลงไปอย่างนี้ สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก็คือ เอาน้ำขี้วัวราดลงไปครับ มันคือปุ๋ยขี้วัวนั่นแหละเราก็ราดมันลงไปนะครับ ราดให้ชุ่มเลยนะเพราะในปุ๋ยขี้วัว1มันมีธาตุอาหารและก็2มันมีแบคทีเรียครับ ใส่มันลงไปฮะ แบคทีเรียพวกนี้ จะลงไปย่อยดินที่เราทำมาข้างบนฮะแปลงแบคทีเรียตัวแย่ๆฮะไปกินไปให้มันลงไปกินด้วยครับแล้วก็ไปย่อยธาตุอาหารลงไปฮะแล้วเวลาเราเทน้ำราดลงไปเราก็จะเทน้ำราดลงไปสลับกับ เอาขี้วัวราดลงไปนะฮะเพื่อให้มันลงไปถึงข้างล่าง พอมันลงไปถึงข้างล่างแล้วนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ แบคทีเรียก็จะลงไปช่วยย่อยไอ้ปุ๋ยไอ้พืชข้างล่างนะครับให้มันย่อยสลายได้เร็วขึ้น โอเคไหม มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอากระถาง2ใบมาซ้อนกันครับ กระถางใบบนเห็นไหมเทคนิค2กระถางกระถางใบบนกระถางใบล่างกระถางใบบนเนี่ยมันมีรูเดนน้ำอยู่ข้างด้านตูดของมัน เวลาน้ำมันเดนลงก็เดนลงไปข้างล่าง กระถางใบล่างก็ใส่น้ำไว้ด้วยครับน้ำที่ใส่ก็คือ ปุ๋ยขี้งัวนั่นเองครับผมใส่ปุ๋ยขี้วัวเข้าไป ในน้ำข้างล่างก็จะซึมขึ้นไปเท่ากับระดับข้างบน พอมันซึมขึ้นไปเท่ากับระดับที่เราเซตเอาไว้ระดับตรงพืช มันก็จะเป็นแบคทีเรียเข้าไปช่วยย่อยอย่างเร็วเลยครับ แล้วดินข้างบนรอไหมไม่ต้องรอฮะมีพืชอะไรเอามาปลูกได้เลย กว่ารากมันจะลงไปข้างล่าง ข้างล่างก็เป็นปุ๋ยไปหมดแล้ว นะครับแล้วพืชวัชพืชต่างๆในที่เราเห็นรอบตัวมันก็จะไม่เกะกะรบกวนใจอีกครับมันก็จะกลายไปเป็นปุ๋ยให้เรา วันไหนว่างๆมีเวลาก็เก็บวัชพืชครับแล้วก็เอาดินถมไว้เอาขี้วัวราดไว้ก็จะย่อยสลายรอเราไปทำดินอีกครั้งหนึ่งครับทำสลับกันไปอย่างเงี้ย work ง่ายดีด้วยแล้วก็ประหยัดดินเพราะดินที่เราซื้อมาไม่ว่าจะ5ถุงร้อย6ถุงร้อย มันก็รายจ่าย แต่ไอ้วัชพืชพวกนี้มันขึ้นมาเองแล้วที่สำคัญเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันกินธาตุอาหารในดินเราไปด้วยนะไอ้พวกเวรเนี่ย จับมันลงหม้อฮะมันได้เวลาชดใช้แล้วฮะ นี่ครับมันมาชดใช้ให้เราแล้ว แล้วเศษอาหารในบ้านก็ได้นะเพื่อนๆเศษอาหารนี่เช่นเศษผักเศษข้าวขอให้มันแห้งขอให้มันแห้งนะครับอย่าให้มันมีน้ำปลาร้าน้ำปลามันเป็นกรดอย่าเอาให้มันแห้งนะครับเอามาใส่ก็ได้แล้วก็เอาดินกลบไว้ มันก็จะไม่มีกลิ่นแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยให้เรานี่คือปุ๋ยพืชสดที่เราสามารถทำเองได้ในครัวเรือนนะครับ ง่ายไหม ไม่ยากนะ ผมนี่แม่งขี้เกียจสุดละเอาอย่างเงี้ยไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยไม่ต้องอะไรเลย เอาเลยทำเลยเพียงแต่ต้องมีแบคทีเรียช่วยเรานิดหน่อย พี่ ขี้วัวไม่มีจริงๆ กินแลคโตบาซิลลัสไหม กินพวกยาคูไหมวีทาเก้นไหม เทลงไปเลยนั่นก็จุลินทรีย์ช่วยย่อยนะ โอเคไหมใช้ได้เหมือนกันแต่มันแพง ทางที่ดีเชื่อผม ซื้อกระบะมาอันนึงนะครับกระบะกระถางร้าน20 บาทอะแล้วก็ไปซื้อปุ๋ยขี้งัวมาสัก100นั่นแหละคุณทำรอไว้เลยคุณจะได้แบคทีเรียเอาไว้รอย่อยได้เลยใส่ถังไว้ถังนึงก็ได้เวลาจะใช้ก็ตักเอาตักเอาตักไปเถอะ หมดแล้วก็ค่อยไปทำใหม่ เท่านั้นเองครับผมอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับเผื่อหลายๆคน สนใจ แล้วก็เอาไปทำในการปลูกต้นไม้ก็ช่วยให้ท่านประหยัดเงินประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับขอบคุณมากครับผม